การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะของเดือนธันวาคม ความโดดเด่นนะครับที่มีเรื่องดีๆเข้ามาเนี่ยก็คือในเรื่องของกิจการการงานหน้าที่การงานต่างๆนะครับที่ได้รับมอบหมายยังคงมีความกระตุ้นนะครับมีความเคลื่อนไหวหลายๆอย่างเข้ามาอยู่เลยนะ โดยเฉพาะนะครับคนที่ชอบดาวแบบนี้นะคือผู้นักธุรกิจนะครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว พ่อค้าแม่ค้านะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะจะ งานเข้ามาไม่หยุดนะครับมีงานมีโปรเจกต์เข้ามาต่างๆมาให้คิดมาให้ทำมาให้ลุยนะ ก็เลยเป็นธันวาที่เหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่งานดีนะก็ถือว่าเป็นเรื่องโดดเด่นในหน้าที่การงานเข้ามา ใครนะครับที่ไปติดต่อเสนอนะไม่ว่าจะเป็นเสนอลูกค้าใหม่นะครับลูกค้าใหม่ๆเหล่านั้นนะครับก็จะสามารถเขาเรียกว่ามาเป็นคู่ค้านะครับมาเป็นคู่ธุรกิจต่างๆนะครับค้าขายก็จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆนะแวะเวียนเข้ามานะครับใครจะขายส่งหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่ารุ่งเรืองนะครับเป็นตลอดทั้งเดือนธันวาคมเลยนะ ใครที่คิดจะไปสมัครงานนะครับเดือนธันวาถึงแม้จะเป็นปลายปีก็ตามแต่นะครับแต่ก็มีโอกาสทองนะโอกาสดีๆนั้นเข้ามาด้วยนะครับมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่สัมภาษณ์ที่ใหม่ๆเรียกไปสัมภาษณ์ที่ใหม่ๆนะครับลุยธุรกิจกันอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าดีทั้งเดือนนั่นเอง แต่ไม่ว่าจะดีอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ข้อเสียก็ต้องมีเข้ามาด้วยนะก็ต้องเตือนนิดหนึ่งนะครับเวลาทำงานร่วมกันสมมติหลายๆแผนกนะหลายๆแผนกเนี่ยก็อาจจะมีความขัดแย้งต่างๆนะครับเกิดขึ้นมาในเนื้องานนะครับมีการโต้แย้งมีการโต้เถียงกันเวลาประชุมกันเนี่ยนะก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับเพราะจะมีในเรื่องของปากเสียงนะกลับเข้ามาให้ให้ดวงชะตาได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยชาวกุมก็สามารถแก้ไขสถานการณ์นะ ทำให้ ผลงานที่ออกมานะครับเข้าฟอร์มเข้าฝักนะครับถึงแม้ว่าเราจะต้องแบบฝ่าฟันอุปสรรคขนาดไหนก็ตามแต่นะครับแต่ผลงานต่างๆนั้นออกมาดีนะครับตลอดทั้งเดือนเลยนะถ้าใครทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยทำงานกับครอบครัวนะก็จะต้องระมัดระวังเนี่ยแหละนะมันเหนื่อยใช่ไหมมันเหนื่อยก็จะหงุดหงิดใส่กันได้นะเพราะฉะนั้นเดือนเดือนนี้นะครับระมัดระวังทะเลาะมีปากเสียงนะครับกับคนที่ทำงานร่วมกันนะตลอดทั้งเดือนเลย การเงินนะครับก็ดีตามเนื้องานนะงานดีเงินก็ดีไปด้วยนะครับค้าขายรุ่งเรืองแต่เงินนั้นนะครับอ่ามันก็ใช้เรียกใช้จ่ายนะจะมีเหตุในการใช้จ่ายพอได้เงินมาเต็มที่เต็มกำลังแล้วแล้วก็ใช้จ่ายนะใช้จ่ายในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะเขาเรียกเป็นช่วงจังหวะเหมือนแบบหาของขวัญให้ตัวเองนะจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับกินอยู่อะไรนะครับเขาเรียกว่าตามใจปากนิดหนึ่งนะก็จะมีการใช้เงินเยอะนิดหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเงินจะใช้เยอะจากใครก็คงจะหนีไม่พ้นจากใจเราเองจากตัวเราเองนะครับถ้าควบคุมตัวเราได้ก็ควบคุมเงินได้เช่นเดียวกัน บริวารล่ะนะครับดีไม่ดีอย่างไรยังช่วยเหลืองานเราได้เต็มที่เต็มกำลังไหมนะครับเดือนเดือนนี้นะครับแม้ว่าเราจะยุ่งมากมายขนาดไหนนะครับแต่ว่าเราสามารถฝากความหวังนะให้กับลูกน้องได้นะครับท่านลูกน้องช่วยเหลืองานเราเต็มที่เลยนะครับให้ผลประโยชน์ต่างๆเราเต็มที่เลยทั้งงานประจำรวมถึงงานธุรกิจส่วนตัวนะระหว่างเรากับทางด้านของ หัวหน้านะครับหัวหน้าเนี่ยนะครับพอคิดโปรเจกต์ไว้ รอเราหลายๆอย่างอยู่แล้วนะครับบางอย่างก็เอามาเสนอให้เราในเดือนธันวานะบางอย่างก็เตรียมมา ให้เรานะครับในปีหน้าไปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับระหว่างเรากับผู้บริหารนะต่างฝ่ายต่างลุยนะครับลุยงานเต็มที่เต็มกำลังนะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของ ความขัดแย้งนะถ้าสมมติแบบต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลนะนะจะมีเกณฑ์ความขัดแย้งได้นะครับแต่ดาวของหัวหน้างานถือว่าเป็นดาวเกื้อหนุนนะมาเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับเพราะนั้นนะไปด้วยกันได้ดีนะครับทั้งคู่เลย ทีนี้นะครับพอหลายๆอย่างนะครับมันถูกบริหารมันถูกจัดการอย่างเป็นระบบระเบียบและเช่นงานเราทำดีใช่ไหมเงินเราได้มาได้เต็มนะครับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับการเดินทางสัญจรอะไรต่างๆนะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับเคราะห์อุบัติเหตุต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะดังนั้นนะครับหาเพื่อนนะครับหาเพื่อนร่วมทางหาคนคู่คิดหาคนรู้ใจไปในทุกๆที่ในไปในทุกๆทางนะครับเพื่อช่วยกันดูนะ เส้นทางอะไรต่างๆนะครับก็จะ ปลอดภัยนะครับในทุกๆเส้นทางแต่ดาวมันเป็นในลักษณะแบบว่าถึงแม้เราจะระมัดระวังตัวดีอยู่แล้วนะมีสติอย่างเต็มอย่างเต็มที่เต็มกำลังดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีเคราะห์ต่างๆนั้นกลับเข้ามาได้นะครับเช่นว่า เหมือนจอดรถนะอยู่ดีๆนะครับ ก็มีเหมือนเด็กขับรถมานะเอา มอเตอร์ไซค์เด็กขับมาชนนะมาชนท้ายอะไรเงี้ยนะครับมีการเฉี่ยวชนอะไรต่างๆเบาๆนะ กลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้เพราะฉะนั้นเดือนเดือนนี้นะ ก็อย่าลืมเติมบุญเติมกุศลนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้นพ้นเคราะห์พ้นภัยนะครับที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเส้นทางที่เดินทางไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า เรายังไปท่องเที่ยวได้นะสำเร็จสมหวังสมใจไม่ใช่ว่ามีแต่งานมาให้ดูอย่างเดียวนะงานมาให้ดูแล้วมันทำสำเร็จมันทำสำเร็จเสร็จทันอ่ะเสร็จทันก่อนถึงวันที่จะ พักผ่อนเสร็จทันก่อนถึงวันที่จะหยุดนะครับส่วนในเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุที่กล่าวไปเนี่ยนะครับก็จะมีในช่วงของ คาบปีอะนะก็คือช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อย่างพวกเจ็ดวันอันตรายสิบวันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นช่วงจังหวะมีดาวพระเคราะห์นะเกิดขึ้นเข้ามาถ้าเราไปร่วมงานนะไปร่วมงานปาร์ตี้ไปร่วมงานสังคมอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะต้องอ่าเหมือนระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะนิดนึงนะครับในช่วงท้ายปีในทุกๆเส้นทางในทุกๆงานที่เราเดินทางไปนั่นเอง สุขภาพร่างกายนะครับแข็งแรงดีนะไม่ได้เห็นว่ามีดาวพระเคราะห์ดาวเจ็บป่วยต่างๆเข้ามานะครับจะมีแค่ว่า คนในบ้านคนในครอบครัวที่เรายังต้องเป็นห่วงเขาอยู่นะครับเพราะบางทีเนี่ย มันเกิดเคราะห์ขึ้นกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะถ้าใครมีผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเหมือนหาคนคอยดูแลรวมถึงว่า ต้องมีอุปกรณ์ safety อะไรต่างๆภายในบ้านเพิ่มเติมนะเพราะช่วงท้ายปีอาจจะมีเคราะห์เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวทำให้เราต้อง ทุกข์ใจนะครับในส่วนส่วนนี้ได้เบาๆนะครับเกิดขึ้น ปลายปีในเรื่องของความรักนะครับทายไปในทางที่ดีนะทายไปในทางที่บวกนะครับถ้าบางทีคนไกลนะคิดถึงกันห่างหายกันไปนานๆมีโอกาสได้มาพบเจอเจอกันนะครับมีความสุขนะครับในการที่ไปเที่ยวร่วมกันหรือว่ามาอยู่ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นทายไปในเรื่องของอ่าความสุขที่มีความหวานชื่นดีมีความโรแมนติกดีทั้งคนโสดนะรวมถึง คนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วนะครับคนโสดก็จะมีโอกาสพบเจอเจอคู่นะครับเข้ามาโดยบังเอิญอย่างเช่นทำงานด้วยด้วยกันนะมีโปรเจกต์ใหม่ๆที่ต้องมาทำงานร่วมกันทำงานร่วมร่วมกันแล้วนะครับอ่ามันก็กลายเป็นแบบกลับมามีความสัมพันธ์นะครับมาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จสิ่งไม่ดีขอให้ทิ้งผ่านพ้นไปหนี้สินเสียขอให้ทิ้งผ่านพ้นไปขอให้มีแต่ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทุกคนทุกท่านครับ